สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพอกินอินทรีย์ วันนี้จะพาท่านมาขุด หาจาวปลวก เพื่อไปทำ น้ำหมักจุลินทรีย์จาวปลวก นี่เลยที่ที่ผมขุดออกมาเนี่ย เห็นไหมนี่คือจาวปลวก ปลวกรังนี้มันขึ้นอยู่ที่บริเวณข้างโรงงานนะครับ ที่สำคัญคือเนี่ย ขุดออกมาเจอ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย มันเป็นเห็ด สปอร์ของเห็ด สปอร์ของเห็ดปลวกครับ เนี่ยเห็นแบบนี้เลย มันเยอะมากครับ เห็นไหมขาวโพลนไปหมดเลย เนี่ยนี่ก็เหมือนกัน เนี่ยแทงออกมาแบบนี้เลย สวยงามมากเลยครับ เห็นไหมครับ อีกไม่นานเห็ดปลวกน่าจะออกตรงนี้ผมว่า เพราะถ้าได้ความชื้นมาเยอะๆเนี่ย มันน่าจะแทงออกโผล่มา เพราะมันแทงออกมายาวขนาดนี้แล้วนะครับ เป็นข้อมือแล้วอะ ต้องเก็บไปให้หมดครับ เสียดายมัน เราจะไปทำน้ำหมักจาวปลวกกัน แล้วก็เราถ้าอย่างเงี้ยเราก็จะได้เชื้อเห็ด เชื้อเห็ดโคนติดไปด้วยนะครับ ถ้าเราไปราดรดที่อื่นหรือทำผสมปุ๋ยหมักเนี่ย มันก็จะติดกองปุ๋ยหมักของเราไป ถ้าเรานำไปราดรดที่อื่นเนี่ย ก็จะมีเชื้อเห็ด ติดไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นการกระจายเชื้อเห็ดไปในตัวเลย ดูข้างใต้เยอะมาก นี่นี่ครับสวย นี่เป็นอย่างนี้เลย ก็จะพยายามเก็บให้มันหมดนะครับเสียดายมัน เนี่ยสวยงามแบบนี้เลย ปลวกปลวกตัวนี้ที่มันจะเป็นปลวกตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ปลวกตัวแข็งหัวแข็งๆตัวใหญ่ๆเลยกัดเจ็บมาก ไม่เห็นตัวไหมครับปลวก แบบนี้เลยได้ประมาณนี้ครับ มาขั้นตอนต่อไปเราก็มาเริ่มทำกันเลย นี่ก็คือรังปลวกที่เราได้มา อีกอย่างคือน้ำตาลทราย และอีกอย่างคือน้ำซาวข้าว ซึ่งที่เขาทำส่วนใหญ่กันเนี่ยเขาจะใช้ ข้าว ข้าวนึ่ง นึ่งสุกแล้วเอามา ผสมกับจาวปลวกตรงนี้นะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะ ยุ่งยาก ผมเลยทดลองทดลองใช้น้ำซาวข้าวเลย ตอนแรกเราก็ใช้ประมาณนี้ก่อน มันน่าจะใช้ทดแทนกันได้แหละผมว่า เราจะเอาแค่คลุกก่อนนะครับเราจะยังไม่เติมไปมาก ใช้แค่นี้ก็พอละ ขั้นตอนแรก นี่เราก็เริ่มมา เทน้ำตาลลงไปเลยครับ น้ำตาลทรายแดง ถุงนี้หนึ่งกิโลกรัม นี่นะครับถุงหนึ่งกิโล ผมจะใช้ประมาณครึ่งหนึ่งเพราะจาวปลวกของเราเยอะมาก ก็ใช้ไปครึ่งกิโลกะเอา ใส่ไปเลยครับ ไม่จำเป็นต้องตายตัว เอาง่ายๆเข้าไว้ทำอะไรนะครับ โอเคประมาณนี้ จากนั้นก็ นี่เลย น้ำซาวข้าว เทลงไป แล้วก็ขยำครับ ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็บี้บี้เห็ด เชื้อเห็ดด้วยนะครับ บี้เชื้อเห็ดให้มันแตกละเอียดไปเลย ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้น ปิดฝา จากนี้ไป รออีกประมาณเจ็ดวันนะครับ เราจะมาเปิดดู แล้วก็มาเติมน้ำซาวข้าวเข้าไปอีก อีกเจ็ดวันลองมาดูนะครับ โอเค ตอนนี้ ต้องบอกว่ามันผ่านขั้นตอนไปนิดนึงนะครับ ตอนที่เติมน้ำเข้าไปวันที่ได้ครบเจ็ดวัน ผมลืมถ่าย แต่ไม่เป็นไร นี่ครับ อีกเจ็ดวันต่อมา ได้ประมาณนี้เลย ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ แค่ ครบเจ็ดวันเนี่ยมันก็จะขึ้นราขาวๆมาที่ จาวปลวกที่เราหมักไว้ แล้วก็แค่นำ น้ำซาวข้าวมาเติม เติมขึ้นมาประมาณนี้นะครับที่ผมได้มา นี่ฮะ เติมขึ้นมา แล้วก็ครอบไว้อีกเจ็ดวัน ก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลย ครับเห็นเชื้อราขาวๆแบบเนี้ย สวยมากนะครับ นี่แปลว่าเชื้อเดินดีมาก ตอนแรกที่ ผมสังเกตดู น่าใช่น่าจะเอาไปใช้ได้แล้วตอนนี้ เพราะตอนแรกอ่ะมันยังเกิดแก๊สอยู่นะครับผุดขึ้นมา แต่ตอนนี้สงบนิ่ง แก๊สผุดขึ้นมาผุดๆนะครับ ตอนนี้สงบนิ่งไปละ ไม่มีอะไรกลิ่นหอมมาก เชื้อราก็เดินเต็มแบบประมาณนี้เลยครับ เนี่ยสวยงามมาก นี่ถ้าเราจะเอาไปใช้ก็ใช้ได้เลยนะครับ ที่ผมนำไปใช้เป็นประจำก็คือจะเอาไป ราดรถตอนที่เราทำปุ๋ยหมัก นะครับ กองปุ๋ยหมัก เพราะ คุณสมบัติของเขาก็คือช่วยย่อยสลาย เร่งกระบวนการย่อยสลาย เพราะใน จาวปลวกเนี่ยจะมีสารโปรโตซัว ซึ่งช่วยเร่งการย่อยอินทรีย์วัตถุนั่นเองนะครับ เนี่ยที่เห็นเนี่ยวันนี้ผมจะเอาไปใช้ เพราะผมจะทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักพืชสด เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ ให้ท้ายคลิปนะครับ ก็เข้าไปรับชมกันได้เลย ปุ๋ยหมักพืชสด สูตรเสมอประมาณนั้นนะครับ มี N ทั้ง N ทั้ง P ทั้ง K ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ที่เราจะมาทดลองกันทำในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะใช้แค่สองแก้วพอ เพราะใช้ไม่มาก ปุ๋ยประมาณแค่สองกระสอบ ก็ฝากติดตามช่องเกษตรพอกินอินทรีย์ไว้ด้วยนะครับ กดถูกใจ กดติดตาม แล้วก็กดติดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อมีคลิปใหม่ๆเนี่ย จะได้แจ้งเตือนให้ท่านได้รับชมเป็นคนแรก อย่าลืม ติดตามคลิปต่อเนื่องจากคลิปนี้นะครับ คลิปการทำปุ๋ยหมัก พืชสด สูตร เอ็น พี เค สวัสดีครับ